ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม LEMMON KOU เองและในวันนี้เราก็มาอยู่กันในแมพ-คราฟพีชกันอีกเช่นเดิมนะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิว add-on v29 นะครับผม v29 ที่เขาเพิ่งอัปเดตมานะ ซึ่งผมเพิ่งจะมาทำคลิปนี่แหละจะมารีวิวแค่ของที่จะมีในแมปเท่านั้นนะ ไม่ได้มารีวิวทั้งหมดใน add-on นะครับ มาเริ่มกันอย่างแรกเลยนะ อย่างแรกก็คือผลไม้ปีศาจใหม่นะ ซึ่งผลนี้ผมว่าน่าจะเป็นผลแม่เหล็กมั้ง น่าจะเป็นผลแม่เหล็กครับ skill แรกก็จะเป็น skill เกี่ยวกับการสะท้อนกระสุนปืนจาก monster นะ หรือไม่ก็ผู้เล่นนะครับผม ซึ่งก็จะสามารถสะท้อนกระสุนปืนได้นะ สามารถใช้กับศัตรูที่ถือปืนได้นะ เห็นปะ monster ที่ถือปืนนะ แต่จะไม่สามารถใช้กับ monster ที่ถือดาบได้นะ นี่มันก็จะสะท้อน damage ไปหาคนที่ยิงนะ ประมาณนี้เลยนะครับกับ skill แรกนะครับผม skill ที่ 2 ก็จะเป็น skill เกี่ยวกับการดูดเหล็กออกมานะ เป็นการดูดเหล็กทั้งสามารถดูดได้ทั้งดาบเหล็กแล้วก็ดาบของ monster นะ อะไรก็ตามนะที่ดูเหมือนเหล็กนะ ก็จะสามารถดูดออกมาได้นะ หรือไม่ก็ถ้าเรามีเหล็กอยู่ในตัว เราก็จะสามารถดูดเหล็กในตัวออกมาได้นะครับผม วิธีการที่จะดูว่าเราดูดเหล็กได้มากี่อันนะ เราก็ดูจาก scoreboard ด้านขวามือบนเห็นปะไอ้ scoreboard ตรงเนี้ยนั่นแหละครับ ก็ตอนนี้ผมดูดมาได้ 5 ใช่ไหมดูดเหล็กมานะ เราก็จะสามารถสร้างเป็นแขนกลได้นะถ้าเราดูดเหล็กมาครบ 10 เราก็จะได้แขนกล 1 ข้างนะ แต่ถ้าดูดมาได้ 20 นะ เราก็จะได้แขนกลมา 2 ข้างนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครบ 10 แล้วนี่ เราก็จะได้แขนกลมา 1 อันนะ ซึ่งแขนกลอันนี้ก็ damage อยู่ที่ 15 นะครับผมตีแรงตีแรงพอสมควรนะ นี่ก็จะแบบนี้เลยนะ ซึ่งมันก็จะสามารถพังได้นะ ซึ่งตีไม่กี่ทีมันก็จะพังละวิธีการสร้างแขนกลใหม่แล้วก็ดูดแม่เหล็กมาเหมือนเดิมนะ 10 อันนะ ต่อไปก็แขนกลแบบที่ 2 นะ แขนกลแบบที่ 2 เราก็ต้องดูดเหล็กมาให้ครบ 20 นะผม นี่ตอนนี้ดูดมาได้ 6 แล้วนะ ดูดมาได้ 6 แล้ว โอเคครับ ครบ 20 แล้วเราก็จะได้นี่แขนกล 2 ข้างนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม แขนกล 2 ข้างก็จะอยู่ที่ damage 15 เหมือนเดิมนะ ซึ่งแขนกลอันนี้มีความสามารถพิเศษก็คือเวลาเราตีกดครั้งเดียวนะตีครั้งเดียวมันก็จะตี auto เลยนะ เห็นไหมแบบนี้นะ มันจะตี auto เลยนะครับ จนกว่ามอนจะตายนะ และแขนกลอันนี้ก็จะพังได้เหมือนกันนะ ซึ่งเราก็ต้องสร้างใหม่นะ ดูดแม่เหล็กมา 20 อันนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะกับผลใหม่ใน add-on V29 นะครับ เรามากันอย่างต่อไปเลยนะครับ อย่างต่อไปก็คือรูปแบบผลเปลี่ยนไปนะ ซึ่งก็จะมี 2 ผลนะที่รูปแบบเปลี่ยนไปนะ ก็ผลแรกก็จะเป็นผลมังกรนะนี่ผลมังกรก็ตอนแรกก็จะเป็นแบบสีฟ้าๆแล้วก็มีเหมือนเขามังกรสีเหลืองๆนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วนะครับผม ซึ่งก็ดูเท่พอสมควรเลยนะ ผลมังกรก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ผลต่อไปผลโมจินะ ผลโมจิตอนแรกก็จะเป็นสีขาวพรวนนะ แล้วก็มีก้านเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลมั้งหรือไม่ก็สีดำนี่แหละ ก็เปลี่ยนรูปแบบกลายเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมทิ้งให้ดูนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลย มาดูกันที่ skill ผลโมจินะ skill ผลโมจิก็จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะ ค่อนข้างเล็กน้อยนะ ก็จะนี่เป็น skill แบบนี้นะ skill ตอนนี้ก็สามารถเคลือบฮาคิได้แล้วนะไอ skill ต่อยรัวๆแล้วก็ skill ต่อยแบบนี้นะก็สามารถเคลือบฮาคิได้แล้วนะถ้าเรายังไม่เคลือบฮาคินะมันก็จะกลายเป็นสีขาวแบบนี้นะ นี่ก็จะสีขาวแบบนี้เวลาเราเคลือบฮาคินะทั้งฮาคิริวโอแล้วก็ฮาคิธรรมดานะนี่เดี๋ยวเคลือบให้ดูนะ นี่ก็จะกลายเป็นสีดำเท่ๆเหมือนเดิมนะ skill หมัดรัวๆตอนนี้ก็สามารถใช้กับผู้เล่นได้แล้วนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสามารถใช้กับผู้เล่นได้แล้วนะ นี่สามารถทำการโจมตีผู้เล่นได้แล้วนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับกับผลโมจิที่อัปเดตนิดๆหน่อยๆนะฮะอย่างต่อไปนะครับก็คืออัปเดตอาวุธใหม่นะอัปเดตอาวุธใหม่ก็จะเป็นปืนยาวของทหารเรือนะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ปืนยาวของทหารเรือนะก็จะสามารถยิงออกไปได้แบบนี้นะซึ่งเราจะมองไม่เห็นกระสุนนะก็ยิงออกไปแบบนี้นะ damage ก็น่าจะแรงพอใช้ได้นะครับผม นี่ยิงออกไปนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมกับ ปืนทหารเรือนะวิธีการหาปืนใน map นะมาที่เกาะมารีนฟอร์ดนะครับผมเกาะมารีนฟอร์ดก็จะอยู่ข้างหน้าของเกาะกลางเลยนะมาที่ห้องตรงนี้นะแล้วก็ลงไปทางลงตรงนี้นะครับผม นี่ก็จะมีทางลงอยู่นะ ก็ลงไปแบบนี้นะครับผมก็จะมีจุดฟาร์มทหารเรือก็จะอยู่ตรงนี้นะมอนทหารเรือก็จะเกิดอยู่ใต้ล่างเกาะมารีนฟอร์ดนะ ซึ่งวิธีการหาปืนก็หาจากมอนพวกนี้เลยนะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะได้จากมอนที่ถือปืนนะแบบนี้เลยนะซึ่งมันก็จะสุ่มเกิดตัวที่ถือดาบแล้วก็ตัวที่ถือปืนนะครับผมซึ่งปืนก็หาได้ง่ายๆเลยนะจากทหารเรือที่ถือปืนนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ก็มาฟาร์มกันได้นะครับผมอย่างต่อไปก็คือมอนตัวใหม่นะมอนตัวใหม่ใน add-on นะซึ่งก็อนาคตผมก็จะเอาเข้ามาใน map นะผมก็จะอาจจะเป็นบอสตัวใหม่หรือว่าอะไรก็ตามนะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ มอนตัวนี้ก็จะชื่อว่า ยูสทัชคิดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับผมจำไม่ค่อยได้นะซึ่งมอนตัวนี้ก็จะ drop เป็นผลใหม่นะผลใหม่ที่เพิ่งรีวิวไปนะ ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว add-on อัปเดต v29 นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย